การจัดการง่าย การ Delivery คนยังไม่ทราบด้วยซ้ำว่ามีหน้าร้านหรือไม่มีหน้าร้าน ตอนนี้เราทำหลายเจ้าขายดี พอซื้อไปทานปุ๊บอร่อย เขาจะเป็นลูกค้าต่อเนื่อง พี่โต๊ะนะคะ ชื่อดันนิตานันตธรรม ร้านเราชื่อขนมจีนครัวดอยตุงทุกแอปนะคะ ตัวของเราที่เราผลิตเลยคือน้ำพริกน้ำเงี้ยวสูตรต้นตำรับดอยตุงนะคะ ก็มาทำเป็นน้ำเงี้ยวขาย แกงเขียวหวาน แกงเผ็ด ขนมจีนน้ำยา ปลา ปู ข้าวผัดลาบคั่ว ข้าวผัดน้ำพริกอ่อง ขายดีคือปีกไก่ทอดน้ำปลา เด็กชอบมาก แล้วหอมกรอบอร่อย เหตุผลที่พี่เข้ามาร่วม Delivery นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วก็คือในครอบครัวเราก็ใช้บริการด้วยแหละนะคะ แล้วก็มาเห็นว่าเออเครื่องปรุงเราน่าจะมาทำของอร่อยให้คนได้ทาน ได้รับรู้และรู้จักมากยิ่งขึ้น ขายจากของแห้งเนี่ย คนบางท่านก็ไม่อาจจะไม่เคยทาน เพราะเราทำ Delivery ปุ๊บได้ชิมเลย ความอร่อยตรงนี้เป็นการสร้างแบรนด์เราด้วยนะคะ ถ้าขายของที่มีหน้าร้าน เราต้องทำสด แล้วก็ให้ลูกค้าเข้ามาพร้อมที่จะทานได้ทันทีทันใดนะคะ พี่เลือกที่ไม่มีเพราะว่าพี่จะมองว่าข้อดีมันมีมากกว่า หนึ่ง ถ้าสมมติเราเปิดหน้าร้านในจุดนี้ area ที่คนที่ทานของเราเนี่ยระยะมันไม่ไกล มันจะอยู่คนใน area นั้นที่เข้ามาทานแล้วคนเคยทานเท่านั้น แต่การ Delivery แม้แต่เราอยู่ในจุดนี้ ซึ่งไม่มีหน้าร้าน คนยังไม่ทราบด้วยซ้ำว่ามีหน้าร้านหรือไม่มีหน้าร้าน แต่คนสามารถที่จะเห็นจากหน้าของออนไลน์ในมือถือนะคะ ว่าน่าทานไหมน่าเชื่อถือไหม พอซื้อไปทานปุ๊บอร่อย เขาจะเป็นลูกค้าต่อเนื่อง ข้อดีคือหนึ่งการจัดการหลังร้านจะง่ายกว่า ข้อดีอีกอันหนึ่งก็คือที่ถ้าเราไม่มีหน้าร้านหมายถึงไม่ผิดหวังกับคนที่เข้ามา สมมติว่าวันนี้ขายดีมากเกินคาดที่เราเตรียมแล้ว เมื่อหมดในช่วงวันปุ๊บเนี่ยเราสามารถปิดได้ว่าเราปิดรับออเดอร์แล้วนะ ลูกค้าก็ไม่สามารถรับมองเห็นได้ที่จะไม่สั่งเข้ามา เพราะฉะนั้นเราถือว่าการทำหลังร้านอย่างนี้สะดวกด้วยนะคะ การจัดการง่าย แล้วก็คือเราเราไม่ห่วงเรื่องบุคลากรหรือพนักงานเพิ่มขึ้นในการที่จะล้างถ้วยล้างชามความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย ถามว่ายอดเยอะไหมยังไม่เยอะเท่าที่ควร แต่ว่าพอเราตอนนี้เราเล่นหลายๆค่ายแล้วเนี่ยยอดเราโตขึ้นนะคะ เพราะช่วงก่อนเนี่ยเราอาจจะแบบว่าขายเจ้าเดียวถ้าทำไปจริงๆอาจจะไม่พอมีกำไร ซึ่งเรายังมีให้ไม่มาก แต่ตอนนี้เราทำหลายเจ้าขายดี เราก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นนะคะ คือลูกค้าอาจจะมีการคอมเมนต์ว่ายังได้ไม่มากพอ เราก็ใส่เส้นมากขึ้น ใส่แกงมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ สำคัญมากเลยอาหารการกินนะคะ นอกจากของสดวัตถุดิบดีอะไรแล้วเนี่ยสุขอนามัย ลูกค้ากินทุกครั้งหนึ่งครั้งประทับใจครั้งต่อไปก็คงมีความคาดหวังนะคะ อุปกรณ์การใช้ก็คำนวณให้ดีเรื่องของการใช้แล้วมันจะเสียหรือดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ทุกคนอยากมาโชว์ฝีมือแล้วก็แบ่งปันอาหารดีๆให้กับเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะ